ดีได้สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันนี่คือเฮือนท่านหมอกำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องเนาะ คิดว่าท่านหมอมา ช่วยขึ้นหลังคาเองบ่มีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ท่านหมอเมื่อแล้ว
ตอกตึ้ง
นี่แหละเนาะมีแต่บ่บด
ตอกลายๆเติบได้ดังมันนี่
ขึ้นหลังคา เห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
เพื่อบ่ให้มันอัน
โอ้ยแดดฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง
งัดเปิดไปได้ ตอกนี่ สำคัญนี่ ตอกข้างนี้กับข้างนี้นะ ถ้ามันเปิดไปแล้วให้มันเปิดไปทางอันนี้
บอกเธอยื่นก็ตีค่อยๆขโมยพนัสพนัสลุย
นี่เนาะพี่น้อง เนาะเฮือนท่านหมอ
ค่อยตอกนะ
ป้าเถอะพี่น้องเอ้ย
ใส่ความรุนแรงมา แถว
อยากซอดข่อยเฮ็ดบ่จอยเลย
เอา
เอาไม้กาดีบ่
ใส่มาดู
นี่ตอกแล้ว เขาตอกแล้วว่าข้างทางนี้นะเบิ่งดู
เอาละ
ตอกตอกแล้ว
ตอกขึ้นไปเปลี่ยนทางนี้ พอจัง คือไม่ คือเทละครึ่งโลอยู่พันนะ เนาะพอจอย คือเล็กกับปูคือเทละครึ่งโล นะ
ทางนี้บอก
เออ
โอ้ย ขึ้นกับขึ้นโลกพี่น้อง
เรียบร้อย
งาม บ่ย่านทันหมออีก
นะเต็มเลย
อ่าแต่ประกอบลูกหมูมาเพื่อสิตัดอันนี้
ประกอบเป็นยัง มันมีอยู่แล้ว
ฮะ
หนึ่งสายบ้านรู้แล้ว
จัดได้บ่ หรือว่าจังใด
เอาวะ เอาไม้ใช้ก่อนก็ได้นะ
เอาไหมผู้ใด
ตัดเลย
เขาบอกแล้วก็แค่เอาสิบสามแล้วก็ตัดแล้วก็ได้เจ้าไม่ยังตัดยาวอยู่ยกยาว
นี่จะตัด
เออ
จำรถเจอจังหน่อย
มาสิบสาม
ประกอบรถอันนั้นนะเตรียมยื่นสะพายขึ้นเลาะตัดนี่ละจังจังใช้อันนั้นได้ จังใช้อันนั้น หยุดแล้วแล้วเนาะ นะคะตัดหันตัดหนีซื้อได้เลยนะ ถือไว้ครับ เบิ่งเด้อพ่อจ้อย
หัวจะได้เนาะ
ค่อยๆเจอมา เริ่มตรงข้างนี้แหละ เรื่องมันจะได้ พอดีเพราะเรือนูนขึ้นอีก มีเสียขึ้นทำนี้ จากทางนี้พอดีปะ เจอกันเนาะ
ไหลเนาะ
โอ้หลายสะธรรมดาบอกว่า เจ้าไปอยู่ แก้มเบิ่งน่ะคอยเบิ่งกว่า
ไหลอยู่เนาะ
สั่นสั่น
ประกอบแม่มาจอย
มันบ่ได้ประกอบอย่างนะ ยืนลูกหมูไว้แล้วก็ ตัด
นี่พี่น้องเลย เอาไปเจียเล็ก
และและ
เอาไปตัดไม้กัน
เอา ตัดสีเจยจังหน่อยด้วยยัน บ้านี่มันค้ำ กาว่าเจยแบบนี้นะ กาบกค้ำกับ เอาผ้าทางเอาเหลี่ยมมันนี่สิเนาะ
เสียบได้บ่
ระวังในการใช้ลูกงูในย่านนะแท้ๆเฮา
เสียบได้บ่
เสียบ
อย่าพึกอย่าพึก
เบิ่งเล็กจูนมาได้ให้ใดก็ได้
แถวลงก่อนแล้ว ลงก่อนแบบ
ยืนแล้วนะนี่เอาเข้าเข้าไปนี่ ย่านนะครับ
ลงก่อนบาดเจ้า
ได้พี่น้องเลย
เหงื่อเขาตา
เป็นลาย เฮ้อ
คาดว่าถึงข้างหน้าบ้านนี่มันเป็น
นี่แหละพี่น้อง
คาดอยู่ตรงเนาะ
ขาด
ขาต้องใจเย็นๆ แต่ความฮ้อนเนี่ยบ่บ่ปานนี้ไผ <laughs> ความฮ้อนไม่ปานีใคร
ได้บ่
บ่ค่า
จำก่อนเด้อ
บ่จำ
บ่เชื่อหรอกเฮา มันคืออัน มันคือ น้อยหนึ่งหั่นน่ะ ข้างละสามเซนนะขาดขาด
อ่าฮะ ระวังเล็กกระปูนะ มันถือเล็กกระปูนะไปชื่อไม่เลยนะ
นาน
แต่ผ้ากัน
ตัดตัด อย่างนี้นะเออ
ไปกับเล็ก
แต่เล็กวะ
เล็กน้อยเลยนะ
เนี่ย
ได้อยู่หรอก
ผ้าผ้าเอาก็ได้นะได้
พอพอถึงเล็กนะผ้าเอา พอพอ
เอาไว้ผ้าผ้าเนาะ ย่านได้ ซื้อเล็กเลยไปซื้อมาอีกแล้วนั่นนะ
อ่าที่สุด ได้ครับ ได้แล้ว
นี่แหละพี่น้องเนาะ
เอาที่บูหรือเปล่าก็เขาไม่ที่บูกันจะแก้มาไว้อาบน้ำจะใส่ด้วย มันจะอาบอีกมันจะห้อนแห้ง
โอ้ยขี้พ่นฟิวโคตรวัด พี่น้องเอ๋ย เนี่ย เบิ่งทางนี้อีกพี่น้องเอ๋ย
เออตัด มันได้แล่นกับหาตัวเองเนาะ แต่ย่านลิ้
ค่อย
อืม
มันแล่นกับหาตัวเองตัดยาก ได้ระวัง
เอา
เนาะ
ๆโอ้ ตัวเล็กตะปูเลย เห็นไหม ไปสิ
ฮะ
ไปไปทางนี้
นี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะบ้านท่านหมอทอง เอ้า
มาแล้วมาแล้วแล้วเอาผ้าข้างเอา
อ่า
ไปแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
อีสั้น เป็นตาย่านมันไม่ตัดแล่นกับหาตัวเอง เนาะ
อืม
บ่จ่อยเอ้ย เฮ็ดเป็นตาย่านแท้เด้ ฮะ
มันยางละเดียวที่มันบ่จ่อย
จำแน่ๆเลย นี่พี่น้อง
เรียนข้างนั้นก็ กล้าตัดมันแล่นมาหาตัวเอง
อีกน้อยนึง เรียบร้อย
เป็นอะไรพี่น้องหวาน
เห็นอะไรพี่น้องเลย เรียบร้อยเรา
ยังไม่ได้ถอดจะย้อนลงอันตรายหากันกันถอดก่อนเบิ่งจะท้าครับถอดก่อนอ่ะ
ยังไม่เห็นใส่อะเนาะ
ฮะ
ยังไม่เห็นใส่นะ คำเห็นคำบขาดเป็นท่อนท่อน
กินน้ำขนาดมาจอยเอ้ย
เอามา
ลงให้กินน้ำก่อน
เรียบร้อย
น้ำกินนะ
ตัวนี้ก็ได้ตัดอีก งานสิกาดใช้ตัวนี้เด้
ว่าตึงไหน
ตึงแล้ว
อ๋อ
นี่จะประกอบจานนะ มันค่อยๆรถ มาจอย ค่อยจะสิตัดขาดปุดขาดปุดรถ
แม่
นี่สิเฮ็ดไปได้อันนี้
เอาเลื่อยตะปะ เอาเล็กตะปะ
ฮะ
เล็กตะปะ
ตัดขาดปุดละ ยังน้อยเดียวนี่ครับพาเจยเอาเนาะ
อืม เอาเล็กตะปะเอาก็ได้ถ้ามี
นี่เลยกูได้
เพื่อนท่านหมอพี่น้องเลย
กินน้ำก่อน
โอ้ย
อะไรก็ได้
เพื่อนท่านหมอทองพี่น้อง
ข้านั้นบสูงกว่าว่าจะว่าลุง
ไหน
ดังนะ
เอาไหน มันจะสูงแล้ว
เบิ่งใดถ้ามันเงี่ยงทางเสียชื่อได้เอาระดับน้ำมาจับเบิ่งปะรวมหมดทันแล้วนี่
ทำ มุ่งงามตัวเองอยู่หั่นเนาะ
อ่ะ ถ้ามันเงี่ยงทางหนึ่งหนึ่งบ่งามได้ จับระดับน้ำเบิ่งก่อนเนาะ
ผมบ่ทันได้เฮ็ดอย่างไรเด้
อ่ะ พี่ยามันบ่
เดาวะ
มันคือข้างนั้นสูงกว่าเด้ หรือมันดินต่ำมันเลยคือสูงคือว่า
ดินทางนั้นต่ำทางนี้ไปสูงมันก็
ดินทางนั้นมันต่ำเนาะทางนี้ดินสูง
ทางต่ำทางนี้สูง
มันคือใกล้ดินกว่าเนาะ
อืม กับไม้กระแทกเดียวละ
มันเด้ ตัวนี้ก็เล็กกระปูมันตอกได้
โอ้โห
มันขึ้นมาตอกเด้อ มาสิลงกินน้ำก่อน
มาเด้อ
หาถ้าละยื่นมากินได้ไหม มันจังกัน
เสียเวลาเนาะ
อ่ะ เสียเวลา
ต่อนำอย่างเดียว พี่น้องเอ้ย
ก่อน
รีบ บ่ต้องใส่เหือแห้งหลาย <laughs>
โอ้ย สุดก็สุดเลย
ยัง
อยากตัดนี่นะเดี๋ยวนะ เล็กตัดปะตองว่า ใช้เครื่องไฟฟ้าเสี่ยงขนาดไหน
ใส่อยู่สูงเนาะ
หรือเอาไผ่เอาผ้า มาจ้ำใช่ละ ตอนตีน้ำ
เล็กสอง
ฮะ
เล็กสองเลือดเจ็ดเจ็ดเอามาพันออก
มามา
เจ็ดเจ็ดพันออก
มา
หาก่อน ไอ้ไว้อยู่ส่วนใด มาต่อเมือง
สั้นเติบแล้วเฮาเฮ็ดนี่เนาะ สั้นยิงลิงนี่
เดี๋ยววะ ไม่ใช่ว่าเมือง เมืองกันน้ำมัน
นี่มันเป็นง่าย สูงลายกับมันอามเงยอยู่เบิดแต่เงยอยู่ ทำอะไรง่าย
เอา
คือว่าสั้นเติบนะจิงลิง
เออสั่นแล้ว
ว่าสิเฮ็ดบ่สั้นนะ เอาคิดนี่
ผ้าพร้อมบ่ นี่เอาบอสเลย ผ้าน่ะมันอยู่ในกระเป๋าแต่หึงแล้ว
ฮะ ถ้าลงกามัน ย้อนนี่ได้นะ คนเอาแปรเถอะนี่ดิ มันเพียงกับหน้าตัวนี้
ถ้า
หาวิธีรู้ไอ้ตัดแบบไหน เออ ลูกหมูมาแจ๊ดใช่ละ
ผ้าทางออก
ผ้าดึงแจ๊ดใช่ละผ้าดึง เนาะ
อืมได้คือกัน
เจ็ดไว้เจ็ดไว้อาจจะขึ้นเจ็ดพอนั่นแล้วก็จะขึ้นไปพัน
เสียเวลานั่นตัวนี้บาด เดี๋ยวเล็กตัดขึ้นมาไข่ไก่แห้นแห้นใช่แล้ววะ
หมดได้นะ
เสี่ยงกับอันเล็กพุ่นวะ
มันยันมันถึงเล็กนี่เนาะ
เที่ยงแนวผู้วันผู้แนว ไปแนวเว้ย คือว่า
มาเลยครับ ไปตัดต้นนั้น
เอาคนละอัน
อ่ะผ้าวีลงทางอะไรวะ
นั่นเด้อ
สามคลองเลย
พันบึ้มบึ้มบ่เนาะ จะว่าสิคักกว่าเนาะ
ผ้าปุ๋ยไปผ้า
มันบ่เป็นการเสี่ยง
อยู่ในตามันทำได้เนาะ
ไว้เลยใช้ลูกตัดมันเศร้าที่บ่แตกบ่
ตัดไว้บนพื้น
บ่ได้บ่ได้
ใช้ผ้าตรงนี้นะ
ผ้าผ้าเดี๋ยวไปหาผ้าให้ ได้บ่ได้ เฮ็ดได้บ่
ใช้ผ้าใช่ผ้าดวงเดียวนี่
มาผ้าไปสิอึด อาวุธค่อย เลือกได้ใช้ตามสบาย ตัวนี้ค่อยพันอีทบล็อกจน ลูกเพื่อ
อืม
เรื่องคมนี่ไว้มันเป็นร่องไผ่ละ
นั่นแหละพี่น้องเนาะ
ผ้าหัวมันตึกเนาะแต่ว่านะผ้าหัวแต่ตึก หัวสอง เว้าคันเว้านี่ดีกว่าเห็นว่ายังใช่แล้วก็ได้
อืม ว้าวแล้วเบิ่งเพิ่น ทาตัดไม้นี่แหละพี่น้องเนาะ
อธิบาย รายละเอียดเลยเจ้าก็ได้ไม่ค่อยว่าอธิบายอธิบายฟัง
นี่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังตัดส่วน ไม้ออกพี่น้องเนาะที่ว่าที่มันยาวเกินนะพี่น้อง ก็สิได้แบบ ให้มันเนียนพี่น้อง ให้มันเป็นรูปเป็นร่างเนาะ เงินท่านหมอกำลังขึ้น จะขึ้นโครงหลังคาแหละพี่น้องเนาะ เริ่ม นี่แหละให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันเนาะ การ เดินแต่ละสิ้นงานพี่น้องเนาะเพื่อที่ เป็นรูปเป็นร่างมาได้นี่ก็โอ้ยบ่ธรรมดาเลยพี่น้องเนาะ แต่ละขั้นตอนเอาก็มา ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ทีละ step ทีละ step พี่น้องเนาะ step นี้กำลังพัน ไม้ออกที่ว่าส่วนเกินพี่น้องเนาะ ที่มันส่วนเกินที่ว่าเฮา บ่ได้ ตัดออกตั้งแต่อยู่ข้างล่างนะพี่น้องเนาะเฮาขับบริวัต กับตัวที่มันส่วนเกินไป ใครแต่ว่าไม้มันยังนุ่มอยู่ คันไม้เป็นแข็งๆนี่ไหว สามสิตัด อ่า
มันบ่ถึงแล้วมันก็ยังถึงอยู่ได้นี่เนาะ
ยังถึงยังถึง
เมื่อย
สุดตามันนะว่าบอลเนาะ ไม่สน เอาจักมาหันเดขึ้นเนาะสิก็ได้อยู่ดอก ยืนอยู่นั่นลุ่ม
ขาดแล้วเจ้านะ อ่าฮะ
คนไวเด้
มันมีตาก็มันบุญตา
บอกว่าเด้
แต่เราคือไว้แท้
นี่แหละ บ้านท่านหมอพี่น้องเนาะ บ้านท่านหมอทอง ถ้ามาเมื่ออีกมื้อหน้าเนี่ยยัน มุ้งพี่น้องไอ้บ้าน บ้านนี้สิให้ท่านหมอมามุงเอง ถ้าเป็นไปได้ เราสิขึ้นได้อยู่ป่ะ คือไปกินนี่เห็นเราไอ้แรกอยู่
ตัดไม่ขาดเมื่อยแห้งเลย
มันแห้งได้ติ
อ่ะ
อ๋อ บ่าวบอสมุดแห้งแล้วพี่น้อง
มาเสียบลูกหมูมาให้เลยสิเฮ็ดนี่ เมื่อยแห้งนี่
จับมันมันไหน
ให้เราพันให้
เราพันให้ลงมาเขาว่าบทเที่ยงกันเปลี่ยนกับพัน
เออ
หรือว่าบ่ยอมบ่ยัดเสียสักสีปานนั้นบ่
มัน
เปลี่ยนกันพัน มันมันบ่เหลือยอดคนดอกนะ
จ่อยเลยว่าอีกแล้ว
นี่แหละพี่น้องเนาะ สร้างบ้านท่านหมอ ห่วย
ใกล้มี บ่บ่ใช่เนาะอ่า เราดูมันก็ติด มันหลายได้เนาะ
ว่า
เราดูไปนะ
นั่นแหละพี่น้องเนาะ มาเมื่อหนาอาจจะได้เห็น ความคืบหน้าอีกที่หนึ่งพี่น้องเมื่อนี้ก็ถือว่าคืบหน้าไป หลายพอสมควรพี่น้องเนาะ กับทางบ้านท่านหมอเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็สิโจ้คลิปไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะ พบกับ อี พี ต่อไป หรือว่าจังใดก็ เบิ่งตอน อี พี หน้าพี่น้องเนาะ คลิปนี้ทางบ่าวจ่อยขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ สวัสดีและสบายดีสบายดีเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมให้กำลังใจ ตั้งแต่เช้าจนค่ำพี่น้องเนาะ จังใดก็ได้
ไปรถ